งานจากแว็กได้โดยกรอกข้อมูลเข้ามานะครับ กำไรจากขายปลีกตอนนี้อยู่ที่สามสี่หมื่นนะครับยังไม่รวมค่าลิขสิทธิ์ครับ
มาสมัครทำธุรกิจกับแว็กอะครับ มีรายได้ตอนนี้นะครับ ในเดือนที่แล้วประมาณ หกหมื่น นะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์จิรายุทธนะครับ อดีตเป็นพนักงานเลี้ยงหมูอยู่ที่อยุธยานะครับ ก็เข้ามาทำกับแว็กนะครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะครับ รายได้ กำไรค้าปลีกนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ
กรอกข้อมูลเข้ามา ในระบบอินเทอร์เน็ต มาทำงานร่วมกับแว็กคะ กำไรจากการขายปลีก ประมาณแปด แปดหมื่นบาท ไม่รวมกับค่าลิขสิทธิ์ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กนะคะอาพอดีว่าเข้ามาทำงานกับแว็กอะค่ะ แล้วทีเนี้ยมีกำไรจากการขายปลีกอะค่ะ ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ไม่รวมจากค่าลิขสิทธิ์
งานกับแว็กนะคะกรอกข้อมูลเข้ามาในระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ทำงานกับแว็กนะปัจจุบันนะคะ มีรายได้จากการขายปลีกอย่างเดียวค่ะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์นะคะ
เข้ามาร่วมงานกับแว็กกรุ๊ปนะคะ โดยกรอกอินเทอร์เน็ตเข้ามานะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะมีรายได้นะคะที่ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์นะคะ จากการขายอย่างเดียวเนี่ยประมาณแสนกว่าบาท
ได้เข้ามาร่วมทำงานกับแว็กกรุ๊ปนะครับ โดยการกรอกข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีกำไรจากการขายปลีกนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ
ได้เข้ามาร่วมงานกับแว็กนะคะ โดยกรอกข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ค่ะมีรายได้ในส่วนของกำไรจากการขายนะคะ อยู่ประมาณ หกหมื่นกว่าบาทนะ ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์นะคะ
เริ่มธุรกิจนี้ค่ะ จากการกรอกข้อมูลเข้ามาในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วนะคะ รายได้เดือนที่ผ่านมารวมค่าลิขสิทธิ์รวมโปรโมชั่นแล้วก็กำไรจากการขายค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กว่าบาท
นะครับ เข้ามาร่วมธุรกิจกับทางกลุ่มแว็กโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับได้กำไรจากขายปลีกนะครับมากกว่า สามแสน โดยที่ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์
อันนี้ครับจากการกรอกข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เดือนที่ผ่านมาครับก็มีค่าลิขสิทธิ์นะครับประมาณ แปดหมื่นบาทแล้วก็มีกำไรขายปลีกครับประมาณ แปดหมื่นบาทแล้วก็พิชิตโปรโมชั่น Step Up ครับเป็น Sapphire สองแสนหนึ่งหมื่นบาทก็รวมทั้งหมดนะครับเดือนที่แล้วประมาณ สามหมื่น อ่า สามแสนสี่หมื่น บาทครับ
เลยนะครับก็มาทำธุรกิจกับแว็กได้ประมาณ หก เดือนนะครับ ก็ เดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้โปรโมชั่นรวมกำไรการขายนะบวกค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดรวม สามแสน กว่าบาทครับผม
ค่ะปัจจุบันนะคะทำงานกับแว็กกรุ๊ปอะค่ะได้ประมาณหกเดือนแล้วปัจจุบันนะคะมีกำไรจากการขายปลีกอะค่ะประมาณหนึ่งแสนบาทยังไม่รวมกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ
ปัจจุบันทำงานร่วมกับแว็กนะครับกรอกข้อมูลเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันนะครับมีรายได้นะครับกำไรขายปลีก แปดหมื่น กว่าบาทนะครับไม่รวมค่าลิขสิทธิ์
Mobile Advertising Group นี้โดยการกรอกข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถสร้างกำไรได้มากกว่า หกแสน กว่าบาทครับ ครับ
ธุรกิจนี้นะครับจากการกรอกข้อมูลเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตหลังจากกรอกข้อมูลเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับก็เริ่มที่ทำงานกับกลุ่มของ แว็กกรุ๊ปนะครับอย่างจริงจังและณปัจจุบันนี้นะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของผมเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับรวมกับโปรโมชั่นที่เพิ่งได้นะครับก็คือประมาณ สามแสน กว่าบาทเท่ากับว่าเดือนเดียวนะครับที่ผมนั่งทำงานกับ แว็กกรุ๊ปตรงนี้นะครับรายได้รวมกันทั้งหมดประมาณ ห้าแสน กว่าบาทแล้วนะครับ